มั่งคั่งจากทรัพยากรที่มี ตัวคุณเองมีอะไรมากกว่าที่คิด นักเรียนหลายๆคนก็เคยถามว่าเอยอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่สำเร็จ แต่ว่ามีทุนน้อย มีเงินน้อย ทำอย่างไรได้บ้าง คนที่จะมาตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นอาจารย์เต้ยของเรานะคะ ขอถามก่อนเลยว่า คือในเรื่องของความมั่งคั่งเนี่ย หลายๆคนเนี่ยมีความเชื่อว่ามันจะต้อง
อืม
มีต้นทุนที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
หรือคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า ยิ่งคนแบบมีทุนเยอะ มีเงินเยอะ
อืม
การที่จะต่อยอดให้แบบร่ำรวยขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ง่าย ทีนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบมีทุนน้อยไม่ได้มีแบบเงินเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ย เขาจะสามารถเป็นคนมั่งคั่งได้อย่างไรบ้าง
อืม
อืมอยากจะฟังความคิดเห็นนี้จากอาจารย์
อืม จะบอกว่าจริงๆเอ่อทรัพยากรของเราเนาะการที่เราจะมั่งคั่ง
ค่ะ
หรือจะยากจนเนี่ยสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เรียกว่าเงินเลย
อืม
ทุกคนเชื่อคำนี้ไหม
อืม
อ่ะเหมือนอย่างเช่นเราอาจจะเคยได้ยินเนาะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
หลายๆคนทั่วโลกอ่ะเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เขามีเงินเยอะด้วย
อืม
หรือบางคนเนี่ยล้มละลายด้วยซ้ำแต่สามารถที่จะกลับมาร่ำรวยได้
ค่ะ
สิ่งที่มีจริงๆแล้วคือความรู้ค่ะ
อืม
นะสิ่งที่เขามีจริงๆนะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าวันนี้เราจะมีมากหรือมีน้อยในเรื่องของเงินนะให้เราเชื่อไปก่อนเลยว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ให้เราเชื่อไปก่อนเลยว่าเราสามารถที่จะมั่งคั่งได้
ค่ะ ค่ะ
เราเชื่อเรื่องนี้ไหมล่ะทุกคนที่ฟังอยู่เชื่อไหมคะ
อา
เออแต่จะถามกลับเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วเราอยากจะมั่งคั่งจริงหรือเปล่า
อืม
เราต้องการความมั่งคั่งนี้ไปทำไมคะ
อืม
ต้องการความมั่งคั่งนี้ไปทำไมช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
Yes
เราต้องการความมั่งคั่งนี้ไปทำไมคะอยากจะถามพี่แบมเหมือนกัน
ได้หลายอย่างเลยความมั่งคั่งเนี่ยแน่นอนทำให้เราเนี่ยได้ชีวิตอย่างที่เราต้องการมีชีวิตอิสระใช่ไหมคะมีความสุขมีเวลากับครอบครัวโอ้โหมีแบบมีแต่สิ่งดีๆคืออ่าเขาเรียกว่าอะไรได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการจริงๆอย่างนี้อืม
อืม อืม อืมอืมอืม ค่ะ อืม อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวถามถามพี่แบมต่อเพื่อที่ให้ทุกคนได้ตอบมาด้วยเนาะก่อนที่จะไปอ่านข้อความของทุกคนนะคะ
เออ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่แบมคิดว่าแล้วเอ่อการที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้มันสำคัญกับพี่แบมยังไง
<laughs> คือไม่ใช่ เอ็น แอล พี ค่ะโอเค
ไม่จริงๆนี่เป็นคำถามที่เราคุยกันบ่อยอยู่แล้วอยากให้ทุกคนน่ะได้ตอบมาด้วยทุกคนลองตอบมานะว่าแล้วการที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ได้เอ่อเขาเรียกว่าเอื้อเฟื้อกับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะซื้ออยากจะใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยคือเราอ่ะคือเขาเรียกว่ามีความสะดวกสบายเข้ามาเพราะว่ามีความมั่งคั่งจริงไหม
ได้ได้ได้ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะถามทุกคนเช่นเดียวกันว่า
อืม
แล้วมันสำคัญกับทุกคนยังไง
อืม
อันนี้คือให้พี่แบมเป็นตัวแทนณณห้องนี้ให้กับทุกคนด้วยทุกคนพิมพ์ตอบมานะเพราะว่าทุกคนจะเจอว่าเอออาจจะไม่เคยมีใครมาถามเราแบบเนี้ย
ได้เลย อืม อืม
แล้วคนจะเจอว่าจริงๆแล้วเราต้องการไปเพื่ออะไร
อืม
อืมพี่แบมมันสำคัญยังไง
อ่าอย่างของแวมก็คือเอ่อสำคัญเพราะว่าพอพอทุกอย่างที่ที่เราแบบสมมติอยากจะให้ครอบครัวมีมีความสุขความสบายใช่ไหมคะสบายกายสบายใจตัวเราเองก็จะรู้สึกมีความสุขไปด้วยรู้สึกสบายใจไปด้วยเพราะว่าเราได้ดูแลพวกเขาไม่ต้องไม่ต้องแบบ
อืม อืม อืม
เอ่อเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามอะค่ะประมาณนี้
อือหือนั่นแหละค่ะลองตอบตัวเองดีๆว่าถ้า ได้ทั้งหมดนี้เลยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าได้ทั้งหมดนี้เลยนะเพียงแค่เราอะเชื่อว่าเราสามารถทำได้เชื่อว่าเราสามารถมั่งคั่งได้เชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้เราได้ทั้งหมดนี้เลยเอาไหม
ค่ะ อืม
เอาไหมคะ
เอาแน่นอน
อ่ะทุกคนลองพิมพ์ตอบหน่อยว่าเอาไหมถ้าแค่เราเชื่อนะเราได้ทั้งหมดเลยอะเอาไหมคะ
เอาไหมคะ อืม
อ่าซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ อยากจะบอกกับทุกคนเนาะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเลย
ค่ะ
ว่าเรามีมากหรือมีน้อย
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อหรือเปล่าว่าเราสามารถสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะซึ่งการที่เราสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้มันก็ต้องดูองค์ความรู้ของเราใช่ไหมดูสังคมที่เราอยู่
ค่ะ อืม
คุณอยู่สังคมแบบไหนอะ
อ่า
คุณอยู่สังคมที่ยกระดับเราหรือเปล่าอยู่กับสังคมที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตขึ้นแล้วทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการไหม
ใช่ อืม
ใช่ไหมคะคุณมีความรู้ที่สามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า
ค่ะ
จริงไหมคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยทรัพยากรที่เรามีพวกองค์ความรู้สังคมที่เราอยู่อะไรก็แล้วแต่ค่ะมันสอดคล้องเพื่อที่จะทำให้เราได้เป้าหมายทั้งหมดที่เราต้องการไหม
อืม โอเค
นะคะ
เยี่ยมมาก ทีนี้นะคะ ก็เมื่อกี้คือ recap คำถามแรกก่อนนะ ก็คือที่อย่างที่บอกอะถ้าเรามีทุนที่เป็นหมายถึงว่าเงินน้อยนะคะ
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
เราก็สามารถมั่งคั่งได้ ซึ่งอาจารย์เต้ยให้ถามตัวเองก่อนว่า ถ้าเราต้องการจะมั่งคั่งเนี่ย คือต้องการไปเพื่ออะไร
อือฮึ
อืม ถ้าตรงนั้นเราชัดปุ๊บ แล้วเราเชื่อหรือเปล่าว่าเราสามารถเป็นอย่างนั้นได้
อืม
นะคะ ถ้าเราเชื่อได้ เราแค่ใช้ต้นทุนที่เป็นทรัพยากรที่เรียกว่าความรู้
อืม
ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เช่นเดียวกัน
ใช่
อ่า
อ่าจริงๆเมื่อกี้แบบ นิดนึงนะก็คือแบบเฮ้ยเราต้องต้องการเพื่ออะไรแล้วอาถามว่าเพื่อของเราอ่ะเพื่อนู่นนี่นั่นเพื่อครอบครัวจะได้สบายเพื่อได้ใช้ชีวิตอะไรอะไรต่างๆกันแล้วแต่เราก็ต้องถามซ้ำด้วยว่ามันสำคัญยังไง
อืม อืม มันสำคัญยังไง
ใช่ถ้ามันสำคัญจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เราถึงจะมีความเชื่อว่าเราเฮ้ยกูจะเอาทั้งหมดเนี้ยจริงๆนะ
อืม
มันถึงจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะไปต่อในเส้นทางนั้นถ้าสมมติว่าเราเชื่อแต่สุดท้ายเรา บางทีเนาะบางทีแบบเออก็เชื่อแหละว่าทำได้แต่สุดท้ายเราไม่ได้แบบจริงจังไม่ได้เห็นความสำคัญจริงๆอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ไม่ได้เห็นความสำคัญ อืม อ่า อันนี้คือคีย์สำคัญเลยนะคะทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เต้ยมาก อ่ะ ทุกคนเอานะคะ
อืม
พิมพ์กันมา แต่ทีนี้คือ ถ้าเมื่อกี้อาจารย์เต้ยพูดถึงความรู้ แอมได้ยินเรื่องของความรู้
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้าเรามีความรู้เนี่ย เราจะสามารถสร้างเงินจากความรู้นั้นๆได้อย่างไรบ้างนะคะหรือพัฒนาความรู้ได้อย่างไรบ้าง
อืม
อาจารย์เต้ยมีคำแนะนำไหม
โหต้องบอกเลยว่าปัจจุบันทุกคนเติบโตมาในยุคปัจจุบันคือแบบโชคดีมาก
ค่ะ
มันไม่ได้เหมือนกับยุคก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะเหมือนเราเนี่ยเติบโตมาใน Gen Z ใช่ไหม
เออ เอาเจเอ้ย แซด แซด แซดได้ค่ะ แซด แซด
เอาเอาง่ายๆเลยกันในยุคเราอ่ะคือ น่าจะเป็นยุคยุคแรกเริ่ม
โอ้โห
ที่ ที่เข้าที่เข้าสู่โลกออนไลน์จำได้เลยว่าสมัย เอ่อมัธยมเนาะมัธยมเนี่ยจะเริ่มมีการแบบ search อะไรเป็นละที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มเริ่มให้ความสำคัญเรื่องนี้ก็คือแบบเอ้ยมีห้องคอมพิวเตอร์ที่
ต้อง ใช่ค่ะ
นักเรียนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เพื่อหาข้อมูลต่างๆใช่ไหม
อืม
ซึ่งในยุคนั้นสมัยเราเรียนมัธยมอ่ะเพิ่งจะเริ่มมีจริงจังลองย้อนไปยุคพ่อยุคแม่เขาอะ
โอ้โไม่มีไม่มี
ไม่มีทาง ไม่มีเลย ใช่ไหมคะ
ต้องแบบห้องสมุดหรือว่าไปหาตามแบบหนังสือที่เป็นหนังสือวิชาการแบบ
ใช่ อ่า หรือหรืออาจจะมีแบบห้องสมุดอาจจะมีแบบคอมพิวเตอร์ไว้ให้หาข้อมูลก็ได้ในยุคนั้นสมัยนั้นเขาก็มีเหมือนกันแต่มันเข้าถึงยาก
ใช่ค่ะใช่
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้เหมือนพวกเราทุกวันนี้ที่เรามีอะไรคะมีโทรศัพท์มือถือมี iPad มีเครื่องมือสื่อสารเคลื่อนที่อยากจะหาข้อมูลเรียนรู้อะไรเมื่อไหร่ก็ได้ทันที
มือถือเครื่องเดียว ค่ะ อืม
ดังนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากมัน easy มากๆอ่ะจริงไหมที่เราจะหาข้อมูลหาความรู้อยากรู้อะไรโอ้ยิ่งปัจจุบันนะยุค
จริง
เอ ไอ เป็นไงคะ
โอ้โหยิ่งง่ายเลย
ChatGPT เป็นไงคะคุณสามารถที่จะมีเลขาเป็น เอ ไอ ได้มีเลขา
ใช่ค่ะ
มี ChatGPT เป็น เอ แบบเรียกอะไรอยากรู้อะไรถามได้ตอบได้ถามได้ตอบได้อยากได้อะไรเขาทำให้ได้หมดอ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราอยากจะรู้อะไรความรู้นะคะในในโลกปัจจุบันเนี่ยคือโคตรง่ายดังนั้นเนี่ยอยากจะเรียนรู้อะไรก็ได้ค่ะนะคะทุกอย่างที่เราอยากจะเรียนรู้อ่ะมีคำตอบในโลกออนไลน์ในโลกปัจจุบันเนี้ยแล้วที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่แค่เราเรียนรับความรู้อย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
มันสามารถที่จะสร้างโอกาส ให้เราเนี่ยมีรายได้ได้จากโลกออนไลน์ได้ด้วย
อื
มันง่ายมากๆเลย
มใช่เดี๋ยวนี้ก็เออแวมจะเห็นเลยนะเพราะว่าแวมชอบเล่น TikTok ใช่ไหมคะคือเด็กแบบรุ่นใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กมหาลัยหรือบางคนมัธยมเลยนะก็สามารถสร้างรายได้จากออนไลน์ได้ง่ายมากคือแบบอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบ
นะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่
affiliate สินค้า
อืม อืม
กินค่าคอมมิชชั่นนี้ใช่ไหมคะหรือว่าการแบบเป็นค่าโฆษณาหรือว่าจะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่รับรีวิวอะไรเงี้ยหรือขายของออนไลน์คือเยอะมากๆเลย
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่คือไม่ว่าจะเป็นอ่าความรู้ก็หาจากโลกออนไลน์ได้ใช่ไหมรายได้ก็หาจากโลกออนไลน์ได้เพียงแค่เราอ่ะจะต้องรู้ทักษะค่ะ
ใช่ ค่ะ อืม
รู้วิธีการทำรู้วิธีการลงมือ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเรื่องของเอ่อ pattern ความสำเร็จนะที่เราจะพูดกันบ่อยๆเนาะ pattern ความสำเร็จก็คือเหมือนกับว่าถ้าทางพระพุทธศาสนาที่ได้สอนเอาไว้ก็คือไอ้ความสำเร็จเนี่ยมีมีการเรียนรู้เนี่ยสามระดับที่จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะก็คือระดับที่หนึ่งก็คือเรียนรู้จากการที่เราฟังใช่ไหมคะคืออ่าเปิดอะไรดูเปิดอะไรเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นั่นคือเป็นการเรียนรู้ระดับที่หนึ่งทำให้เรารู้ใช่ไหมอ๋อได้รับข้อมูลมาแบบนี้เรียนมาแบบนี้เรารู้ละว่าเฮ้ยอันนี้ทำอะไรสมมติว่าใครแบบเป็นเทรดเดอร์อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้เอ่อการเทรดเนี่ยก็ฟังก็เรียนใช่ไหมเปิดมาก็ฟังก็เรียนใช่ไหมเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม อา ใช่ๆใช่
ฟังเรียนอย่างเดียวอะไรเกิดขึ้นไหม
อา
มั่งคั่งรวยเลยไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมสุดท้ายอ่ะมันจะต้องไปการเรียนรู้ระดับที่สองใช่ไหมก็คือจากการที่เอ้ยเอาความรู้ของเราเนี่ยมาวิเคราะห์มาตกผลึกใช่ไหมคะมาคิดทบทวนมาตกผลึกความรู้ที่เราได้เรียนรู้มา
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมเสร็จแล้วทีเนี้ยเกิดความมั่งคั่งยัง
ก็ยังอีก
เพราะยังขาดอะไรคะ I do ขาดการลงมือทำใช่ไหมคะก็คือเป็นการเรียนรู้ระดับที่สามก็คือเราจะต้องลงไปทำ
การลงมือทำ อืม
ลงไปปฏิบัติไปทำเองไปปฏิบัติเองใช่ไหมคะพอเราลงไปทำไปปฏิบัติแน่นอนว่าเนี่ยแหละเป็นเอ่อถ้าเราใช้ครบทั้งสามระดับนะความสำเร็จเกิดแน่นอนและที่สำคัญคือไอ้ตรง
อืม อืม
ไอ้ความรู้เนี่ยตั้งแต่ที่เราได้มาจนไปถึงการลงมือทำมันจะต้องเป็นชุดความรู้ที่ถูกต้องด้วยนะเราถึงจะแบบเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าไม่ได้อิงพระพุทธศาสนา
ค่ะ
pattern นี้มันยั่งยืนมาก ยั่งยืนได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เชิงกฎแรงดึงดูดก็สอนแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
กฎแรงดึงดูดก็บอกว่าถ้าเราต้องการอะไรก็แล้วแต่ เราเริ่มจากอะไรถ้าเป็นกฎแรงดึงดูด
ก็ต้องเห็นภาพก่อนอาใช่
แรงดึงดูดเราก็แบบเห็นภาพ ใช่ไหม เห็นภาพ
แล้วรู้สึก ใช่ไหมคะ
รู้สึกคือแบบมันก็จะมีกระบวนการของแบบเออเห็นภาพนะ
ค่ะ
เอ่ออยากได้แบบนี้ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นใช่ไหมจินตนาการ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันก็จะอยู่ในเรื่องของแบบการดูการเห็นการรับข้อมูลเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วยังไงต่อคะก็ต้องไปคิดต่อ ใช่ไหมคะก็ดูกระบวนการ
อืม
กระบวนการคิดวิเคราะห์กระบวนการเส้นทางของการ ได้สิ่งเนี้ยเกิดขึ้นอะไรมันต้องการอะไรให้เกิดขึ้นต้องมีวิธีการกระบวนการจริงไหมคะก็คือระดับหนึ่งเนี่ยเราได้ละใช่ไหมภาพอะไรใช่ไหมคะข้อมูล
ค่ะ อืม ใช่ ข้อมูลที่ได้มา
ใส่ข้อมูลเข้ามาในเลเวลหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมว่าอะไรที่ต้องการเกิดขึ้นเลเวลสองคือเฮ้ยกระบวนการล่ะ
อืม
มันไม่ใช่แบบโหนอน feel แบบว่าชิลๆฟินๆเห็นภาพ
ภาพอย่างเดียว
เห็นภาพรู้สึกอย่างเดียวแล้วนอนดึงดูดไป
อืม
ไม่เกิดค่ะ
อืม
เพราะถ้ามันขาดการลงมือทำ
ถูกต้อง
ต่อให้เป็นกฎแรงดึงดูดถ้าไม่ช่วยนิดนึงนะไม่ช่วยแบบผลักนิดนึง
ต้องช่วยจักรวาลนิดหนึ่งค่ะ
ไม่มีทางเกิด
อา
ดังนั้นเลเวลแรกก็คือได้ข้อมูลได้ภาพได้อะไรมาก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะต้องมาดูกระบวนการใช่ไหมเฮ้ยแล้ววิธีการหรือกระบวนการอะอะไรที่เราต้อง
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรอะต้องต้องใส่
ต้อง อา เช็กลิสต์ใช่ไหม?
ใช่ต้องทำเช่นแบบอ่านั่งสมาธินั่งแบบไหนความรู้สึกรู้สึกยังไงใช่ไหมมันก็ต้องมีใช่ไหม
อืม ทำอะไรบ้าง ค่ะ
ระดับที่สามคืออะไรคะ
นั่นคือการลงมือทำ
คือลงมือทำ
อืม
ถ้าไม่ลงมือทำไม่ช่วยงานจักรวาลสักนิดเลยอะ
อืม
ทางเกิด นะจริงไหมหรือแม้กระทั่งหนังสือของคนสำเร็จที่เขาเขียนไว้
จริง
ก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบ I dream I อะไร idea I dream idea I do คุณไหม
อา สุดท้ายก็ต้อง I do อยู่ดี
ใช่ไหมคะ I dream idea I do
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ครบทั้งสามอย่างก็ไม่เกิดความสำเร็จอยู่ดี
อืม
นะคะ
อันนี้คีย์แพงมาก ก็ขอสรุปหัวข้อเมื่อกี้เลยก็คือจริงๆเนี่ย
อืม
คือยิ่งเราอยู่ในยุคปัจจุบันเนาะ การหาข้อมูลเนี่ยมันง่ายมาก ก็คือถ้าเทียบกับพุทธศาสนาก็คือ
อืม
สองระดับแรกเนี่ย คือเหมือนมีออนไลน์มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแบบ อ่ะ เห็นเรียนรู้และเห็นภาพเขาทำกันยังไง
อืม
เรียนรู้วิธีการขั้นตอน
อืม
อ่ะ สมมุติเราอยากจะขายของออนไลน์ต้องมีวิธีอะไรบ้างอ่ะ
อืมอืม
ไปรับสินค้ามายังไง พวก how to level หนึ่งกับสองเนี่ยหาได้ง่ายแต่สุดท้าย
อืม ค่ะ ค่ะ
เลเวลสามเนี่ย ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย
อืม
ก็ต้องลงมือทำเท่านั้น
ใช่
ถึงจะสำเร็จ ใช่ไหมคะ ถึงจะแบบสร้างความมั่งคั่งขึ้นมา
ใช่
อ่า
ใช่ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ก็ต้องลงมือทำ
อืม โอ้โห
อืม
อันนี้คีย์แพงมาก
แล้วก็หลายๆคนที่ฟังอยู่น่าจะเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะซึ่งชุดความรู้ต่างๆที่เรามีอ่ะถ้าหากว่ามองไปตอนเนี้ยเราก็แทบจะไม่ต้อง
ค่ะ
ทำอะไรเยอะแล้วแค่เติมความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็พัฒนา skill ของเราให้เก่งขึ้นในเรื่องของการเทรดเนาะเพราะทุกคนก็มีพอร์ตการลงทุนมีพอร์ตเทรดอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าแค่เราอะโฟกัสนะที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เชื่อว่าเราทำได้นะพอเราเชื่อว่าเราทำได้ทีเนี้ยเราก็เรียนรู้มีความรู้แล้วใช่ไหมคะมีความรู้แล้วแล้วยังไงต่อดูกระบวนการในการเทรดของเราอะเราจะต้องรู้ว่าอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
checklist การเทรดนะมันก็ต้องครบถ้วนนะมันจะต้องถูกต้องนะและที่สำคัญคือ money management อะก็ต้องถูกต้องด้วยนะก็ต้องอยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยเพราะสุดท้ายแล้วอะหลายๆคนที่ไม่เติบโตอะแล้วคือพอร์ตพังพอร์ตเสียมันมาจากการที่เราไม่ได้มีการบริหารจัดสรรเงินที่ดี
ค่ะ อืม
ใช่ไหมพอเราไม่ได้จัดสรรเงินที่ดีอะเราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของมันจริงๆไง
อืม
คือสุดท้ายอะรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่อะพอได้กลับมาสัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งตัวตัวเองนะคะจะเห็นว่ากว่าจะสำเร็จได้อะคือเราอะ
ค่ะ
เละเทะมาก่อน
อืม
คือเราอะพอตายมาก่อนพอเสียมาก่อน
ค่ะ
แล้วเราอะ เปลี่ยนตัวเองจุดเปลี่ยนคือคือมันมันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วอะแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดนั้น
ค่ะ
ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดที่มัน
ต้องเสียหายเยอะ
เขาเรียกว่าอะไรแบบหลังชนฝาไม่จำเป็น
อา ค่ะ
นะมันไม่จำเป็นเลย ตัดสินใจที่จะทำตามกระบวนการเนี่ยตั้งแต่วันนี้ดีกว่าที่หลังชนฝาแล้วค่อย ฮึบขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยกูไม่เอาแล้วเว้ยนิสัยแบบเนี้ยไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะ
เราทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้
อืม
ที่ทำ money management วางความเสี่ยงให้ชัดเจนแล้วก็เห็นตามความเสี่ยงของเรานะถ้าหากว่าเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือมันหมายความว่าเราอ่ะยังไม่ได้เห็นว่าชีวิตเรามันสำคัญมากพอที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
เนาะแต่ถ้าหากว่าเราอ่ะเชื่อมั่นว่าชีวิตเราอ่ะ
ค่ะ
มันมันสำเร็จได้
ค่ะ
และและการสำเร็จเนี่ยมันสำคัญมากๆอย่างที่เราถามกันตั้งแต่ตอนแรกว่ามันสำคัญมากใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสำคัญมากๆเราก็ต้องรู้ว่าการทำสิ่งเนี้ยก็เป็นกุญแจที่สำคัญเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราอ่ะไปถึงความสำเร็จได้ถ้าหากว่าเราเองยังไม่เชื่อมั่นใน
อืม
money management ว่าสามารถทำให้เราไปไปถึงความสำเร็จได้อ่ะเราก็จะไม่ตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นการวาง money management ที่ดีอันนี้ก็ฝากกับทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์
อืม โอ้โฮ
อืม
จริงเลยนะคะ เอ่ออย่างที่อาจารย์เต้ยจริงๆบอกหลายรอบแล้วคือ
อืม
ให้คนที่เขาแบบเก่งและฉลาดจริงๆนะเขาจะนำประสบการณ์ของคนที่สำเร็จอะมาใช้เลยไม่ต้องเจอเองก็ได้บางเรื่องอาจารย์เต้ยเจอมาโอ้โหหลายปีหนักหนาสาหัสแล้วเอามาบอกทุกคนว่าอย่าทำนะอย่าทำตามแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปลองเองก็ได้นะในการที่จะเสียหายอย่างนี้นะคะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
ก็ต้องฝากทุกคนไว้ด้วยอันนี้เป็นแง่คิดที่ดีมากๆทีนี้
ใช่ ค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคือเมื่อกี้มันได้ยินคำหนึ่งในเรื่องของสังคมค่าเฉลี่ยที่ดี
อืม
อยากถามว่าในการที่เราจะมั่งคั่งได้เนี่ยนอกจากความรู้ที่มีทรัพยากรทักษะต่างๆแล้วสังคมมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้มีผลเยอะมากเลย
อืม
มีผลเยอะมากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
อันเนี้ยคือต้องเล่าก่อนว่าส่วนตัวตัวเองนะเคยแบบว่าเคยอยู่ในจุดที่เราเข้าไปอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่งที่เราแบบเข้าไปใช่ปะแล้ว คือรอบๆคือคนในครอบครัว
ค่ะ
มีแต่พลังงานลบเต็มไปหมดเลย
อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
แบบแออัดแบบจะทะเลาะกันตอนไหนก็ไม่รู้ นึกออกไหมแล้วเราอะ พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นอะ
ค่ะ
เรารู้สึกแบบเฮ้ยคือมันไม่มีสมาธิแล้วมันรู้สึกแบบมีความเครียดตลอดเวลามีความกลัวตลอดเวลาหรือมีความระหวาดระแวงตลอดเวลาแล้วพลังงานไม่ดีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นด้วย
อืม
ตอนแรกคือตัดทนไม่ได้อยู่ไม่ได้แต่สุดท้ายต้องอยู่ใช่ไหมแล้วอีกสักพักอยู่ได้
ค่ะ อืม
กลมกลืนเลยเพราะเราเป็นแบบนั้นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วมันก็กลายกลายเป็นว่าเราก็เลยเป็นคนหนึ่งที่อารมณ์ร้อนโมโหร้ายปากจัดที่เคยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเชื่อไหมว่าเป็นคนแบบนี้มาก่อนนะ
อื ม ค่ะ
เคยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนปากจัดไม่พอใจใครโพสต์ด่าเฟซเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย
<chuckles> อืม
นึกออกไหมคือเป็นคนนั้นมาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรากลายเป็นแบบนั้นเลยอันนี้เล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยมันมันมีผลมากๆเลย เพราะว่าแบบโหสุดท้ายอ่ะเฮ้ยมันฟัดกันแบบไฟกันด้วยคำพูดตลอด
อืม
แล้วถ้าเรา ไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เดินท้ายพอเรากลายกลายเป็นแบบนั้นค่าเฉลี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนเป็นแบบนั้นเราก็อยู่ได้ ด่ามากูด่ากลับเลย
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเข้าเมืองตาหลิ่ว หลิ่วตาตามไปเลย
เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นไปเลย
แล้วมันก็กลายเป็นนิสัยเรากลายเป็นสันดานเรากลายเป็น pattern ที่เราแบบทำเป็นประจำแล้วเราก็เป็นแบบนั้นเลย
อืม
ทีเนี้ย พอเราออกจากครอบครัวนี้มา
ค่ะ
ไอ้นิสัยเดิมมันก็ยังเป็นอยู่
ติดตัวมาแล้ว
ติดตัวมาแล้ว
ค่ะ
แล้วพอเราไปอยู่ที่ไหนอะแล้วไอ้สังคมที่เราอยู่ด้วยดันดีดีกว่าเดิมใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่กับเราได้เลย
อา อืม
นึกออกใช่ไหมแล้วเราก็กลายเป็นว่าเราไปสร้างปัญหาด้วยเป็นคนที่แบบ
ค่ะ อืม
เอ่อพูดจาไม่ดีอารมณ์ร้ายโมโหร้ายอ่ะไม่ชอบไม่พอใจอะไรคือ
อืม
ด่ากราดเลยนะคือชี้นิ้วด่าได้เลยอ่ะ
อืม
ร้ายไหม
ผมไม่อยากจะนึกภาพเลย ทุก ทุกคน
เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว
แค่ทุกวันนี้ก็น่ากลัวประมาณหนึ่งแล้ว <chuckles> ค่ะ
แล้วสุดท้ายอ่ะ เราก็ไม่ได้มีความสุขนะ
อืม
ไม่ได้มีความสุขด้วยแล้วที่สำคัญคือย้อนกลับไปครอบครัวแรกก็ไม่ได้ส่งให้เรามีความสุขแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
ความสุขก็ไม่มีสำเร็จก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ใช่ไหมสุดท้ายเราออกมาย้ายออกมานะต่อให้เราแบบมาอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ
แล้วเราไปอยู่ในสังคมที่แบบเจอเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหด่าเขาได้หมดอะ
อืม อืม
ถ้าไม่พอใจอะไรก็คือชี้นิ้วออกได้เสมอไวมาก
คนนี้แรงนะคะ
มัน
คนนี้แรง
มันเป็นสันดานไง
<chuckles>
นึกออกใช่ไหมทีนี้เราไม่ได้
ค่ะ
happy ไม่ได้มีความสุขเลย
อืม
ตอนท้ายอะ เรา ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วคนแบบเนี้ยเราไม่ชอบ
อืม
pattern ตัวเองไม่ชอบสันดานตัวเองที่เป็นแบบนี้ละ
ค่ะ
เราต้องการที่จะเปลี่ยน
ค่ะ
พอเราต้องการที่จะเปลี่ยนอะ สุดท้ายเนี่ยรู้ไหมว่าเริ่มต้นจากการตัดสินใจก่อนว่าเราต้องการสังคมแบบไหนเริ่มต้นจากการตัดสินใจก่อนว่าเราต้องการจะเป็นคนแบบไหน
อืม
พอเรารู้ว่าเราต้องการสังคมแบบไหนเราก็เริ่มเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองคือตัดสินใจนะว่าเราจะ เป็นแบบนี้
ค่ะ
เราเลือกแล้วว่าฉันจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมแบบนี้
อืม
เลือกก่อน
อืม
แล้วเราเปลี่ยนเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นนะแต่เปลี่ยนทันทีเลย
เปลี่ยนไปเลยอืม
ช่วงแรกโคตรทรมานเลยอะ
โอ้
เพราะว่าสุดท้ายมันจะเป็นเหมือนคนเก็บกดไงเพราะว่าไปอยู่ในสังคมที่ดีที่เขาแบบโอ้ดีมากดีมากตอนแรกก็ยังมีแบบ
อา ๆ
พูดแบบคิดในใจอ่ะคือคือมันมีความคิดลบในใจตลอดเวลานึกออกใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะเราไม่ไม่สะท้อนมันออกมาไม่พูดออกมาแล้วเราแบบอดเก็บอาการไว้
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายปลดปล่อยมันไปทิ้งมันไปจนสุดท้ายเหมือนคล้ายๆกับว่าเราไม่ให้อาหารไอหมาป่าตัวร้ายในตัวเราอ่ะ
อืม
สุดท้ายมันตาย
อืม
แล้วเราอยู่แต่กับค่าเฉลี่ยดีๆสังคมดีๆ
ค่ะ
เหมือนเราอ่ะให้อาหารหมาป่าตัวดี
อืม
ทำให้ตอนนี้หมาป่าตัวดีของเราค่อยๆแข็งแรงค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
แข็งแรง ค่ะ
แล้วเราแล้วเราอ่ะคือก็เติบโตมาเป็นคนที่ดีได้อืมก็คือเปลี่ยนเลยถามว่าสังคมสำคัญไหม
อืม
สำคัญเหมือนกันแต่ที่ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าต่อให้สังคมดีแค่ไหนสำคัญแค่ไหนถ้าเราอ่ะไม่เลือกก่อนอ่ะว่าเราจะเป็นแบบไหนอ่ะสุดท้ายสังคมดีแค่ไหนแล้วเราอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้อ่ะก็คืออยู่ที่เราเลือกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น
อืม
ถ้าหากว่าจะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่เก่งขึ้นในด้านไหนก็แล้วแต่ค่ะอยากให้ทุกคนอ่ะเปลี่ยนนะจากที่ดีขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นอะไรก็แล้วแต่ให้เปลี่ยนคำพูดใหม่ว่าฉันต้องการเป็นคนแบบนี้ฉันเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย
อ่า ไม่ต้องดีขึ้น คือเปลี่ยนเลยเป็นแบบนี้เลย
ต้อง เป็นเลย
อา โอ้โฮ
แล้วก็เข้าไปเป็นคนคนนั้นในสังคมแบบนั้นได้เลยแล้วให้เราเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีให้กับทุกคนในสังคมนั้นได้เลย
โอ้โฮ สุดยอดมากๆนะคะ ทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนนี่น่าจะโดนใจกันบ้างในเรื่องของสังคมรอบตัว อ่ะ แน่นอนบางสังคมเราอาจจะเลือกไม่ได้ อ่ะ อย่างเช่นคนใกล้ตัวเราเป็นแบบนั้นมา
ค่ะ อืม
แต่เราสามารถเลือกสังคมที่เราต้องการได้นะคะแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสังคมอย่างนั้น
ค่ะ อืม
เช่นเราต้องการที่จะ เอ่อ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนใช่ไหมอาจารย์
อืม
เราก็เอาคนที่ไปอยู่ เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับคนที่เขาสำเร็จในเรื่องการลงทุนหรือสนใจเรื่องการลงทุนเหมือนกัน
อืม
เพราะถ้าเราอยู่กับคนที่เขาไม่สนใจ เขาก็จะพูดว่า เออ มันยาก มันเสี่ยง
อืม ใช่
อย่าทำเลย
ใช่
แบบ โอ๊ย เอาเงินไปทิ้ง อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
แต่ถ้าเราไปอยู่กับสังคมของคนที่เขาแบบมองการลงทุนแบบเป็นเรื่องสำหรับความสำเร็จ
อืม
เขาก็จะมองว่า อุ๊ย อันนี้ดีนะ
อืม
ลองสนใจตัวนี้ไหม
ทำได้
อ่ะ เรียนรู้อันนี้ โอ้ ทำได้อยู่แล้ว ดูสิ เขาสำเร็จเพราะอันนี้
อืม ใช่
เราก็จะ
จริง
เปลี่ยนความคิด
ใช่
นะคะ
สุดท้ายแค่เหมือนกับว่าแวมต้องเลือกว่าแวมจะเลือกเป็นนักลงทุนหรือเปล่า
อืม อืม
แค่แวมเลือกว่าฉันคือนักลงทุน
ค่ะ
แล้วแวมเดินเข้าไปในสังคมที่เป็นนักลงทุนหรือไปในกลุ่มที่เขาสนใจหรือว่าเรียนรู้เรื่องการลงทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
แน่นอนเราก็จะได้คำตอบที่ดีกลับมาเสมอ
โอ้โหบอกเลยว่าอันนี้คีย์แพงอีกแล้ว
อืม
ทุกคนคีย์แพง ฉะนั้นนะวันนี้ขอสรุปเลยในเรื่องของความมั่งคั่งที่เราสร้างได้จากทรัพยากรที่เรามีนะ ทรัพยากรที่มีเนี่ยไม่ใช่ถึงเงินนะ อาจารย์เต้ยไม่ได้มองเรื่องเงินเลยนะคะ
อืม
เรื่องเงินไม่สำคัญเท่าการที่มีความรู้ก่อนเอามีความเชื่อก่อนดีกว่า
ใช่
ความเชื่อเลย เชื่อว่าเราทำได้ใช่ไหม แล้วก็มีความรู้มีทักษะ
อืม
ซึ่งหาได้เยอะมากใน
อืม
ในโลกออนไลน์
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็เลย ก็คือค่าเฉลี่ย
ค่ะ
หรือสังคมที่ดี
อืม
ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้แอดมินคอมเมนต์มาว่า ในงาน Infinite Wealth Gala Dinner เนี่ยบอกเลยว่านอกจากทุกคนจะได้เจอนักเรียนเนาะ
อืม
ส่วนมากเนี่ยเป็นนักเรียน Bravo ด้วย
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุน
อืม
คนที่เป็นแบบมี mindset ดีๆ
อืม
มีเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนต่างๆ
ค่ะ อืม
รวมถึงอาจารย์เต้ยแล้วก็ทีมโค้ชทุกคนเนี่ย
ค่ะ
จะไปอยู่ในที่ที่นั้น แล้วก็มี
ค่ะ
guest speaker ที่แบบพิเศษมากๆในงานนี้ด้วย
ใช่ใช่ก็คือคุณคุณเขาทุกคนน่าจะเห็นโพสต์ไปแล้ว
ใช่ไหมคะ โอ้พี่คุณเขานี่สุดยอด
ใช่ ใช่ค่ะคุณเขาจะมาให้กุญแจความสำเร็จที่เป็นเอ่อคีย์สำคัญมากๆนะที่ทำให้เราเนี่ยสำเร็จอย่างยั่งยืน
ค่ะ
และที่สำคัญนะทุกคนอาจจะแบบเอ่อรู้ว่าทำยังไงตัวเองถึงจะสำเร็จอะแต่สุดท้ายทุกคนยังไม่ได้เจอดอกสุดท้ายที่สำคัญจริง
ค่ะ ไอ้ยา
ๆอืม
แล้วบอกเลยว่าพี่ขุนเขานี่ คือฟังพี่ขุนเขาทีไรเนี่ย จุกทุกดอก
อืม
คือเขาเก่งจริงๆ เขาพูดได้แบบตรงจิตตรงใจมนุษย์แล้วมันแบบมันเหมือนดีดให้เราตื่นอะนะคะ
อืม
บอกเลยว่า
จริงๆเขาเข้าใจแก่นนะเข้าใจแก่นความสำเร็จ
อ่า
ใช่ดังนั้นถ้าเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เอ่อตัดสินใจเนาะว่าถึงแม้ว่าปีนี้นะเราวางความสำเร็จไว้ยังไงก็แล้วแต่เรื่องเราอาจจะมาถึงหรือมาไม่ถึงก็แล้วแต่ในความสำเร็จที่เราวางไว้อยากให้พวกเราอะให้กำลังใจตัวเอง
ค่ะ อืม
เราก็เชื่อมั่นว่าเฮ้ยวันเนี้ยเรายังดีขึ้นนะดีขึ้นดีกว่าปีที่แล้วดีขึ้นดีกว่าต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
และให้เราเชื่อมั่นเลยว่าปีสองพันยี่สิบห้าก็จะต้องเป็นปีที่จะทำให้เราพุ่งทะยานและเติบโตได้
ค่ะ
ขอแค่เราเชื่อว่าเราพุ่งทะยานและเติบโตได้แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราอะพุ่งทะยานและเติบโตได้
อืม
ก็มาเจอกันในงานนี้ได้นะคะซึ่งเราก็จะให้หัวใจสำคัญของสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันในเรื่องนี้
ค่ะ โอ้แล้วเอ่อแอดมินบอกว่าบัตรมีจำนวนจำกัดด้วย
จำนวนจำกัดอยู่แล้วใช่ค่ะเพราะว่าเอ่องานกาล่าคือเราเราจำกัดจำนวนเนาะแล้วบัตรมีจำนวนจำกัดแล้วเราขายบัตรนะปีนี้นะปีนี้เราขายบัตรจากที่ Impact เพราะว่าเพราะว่าทุกๆปีอาจจะต้องทำคุณสมบัติแล้วพอทำคุณสมบัติเนี่ยมันก็จะเป็นคุณสมบัติที่แบบค่อนข้างใช้เวลาก็ค่อนข้างยากแล้วกัน
อา ค่ะ ค่ะ อืม
คือการที่ใครจะไปงานกาล่าเราได้ค่อนข้างยากต้องบอกเลยว่ายากมากคุณสมบัติต้องแบบผ่าน
จริงอันนี้จริง
criteria อะไรบ้างคือเยอะมาก
จริง
แล้วในเมื่อเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าถึงความสำเร็จจริงๆอ่ะก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยถอดคุณสมบัติทุกอย่างออกให้หมดเลยแล้วแค่ทุกคนซื้อบัตรอ่ะทุกคนได้เข้ามานั่งในนั้นละ
อืม เอ๊ย
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกและเป็นปีแรกที่ทำแบบนี้
อืม
นะก็
ค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยปีแรกที่ทำแบบนี้แล้วก็คิดว่าแบบอ่ะคิดคิดว่ายังไงก็คุ้มคุ้มกับทุกคนที่ได้มาค่ะเพราะเชื่อว่า
ค่ะ
ทุกคนลองนึกดูนะว่าเฮ้ยถ้าหากว่าการมาของเราในครั้งเนี้ยช่วยทำให้เราอ่ะได้เห็นคุณค่าของตัวเองช่วยทำให้เราอ่ะได้ประสบความสำเร็จช่วยทำให้เราเนี่ยได้ช่วยเหลือครอบครัวช่วยทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วเราสำเร็จแค่คนเดียวสำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิตรวมถึงครอบครัวเราก็สำเร็จไปด้วยมันดีไหมที่ทุกคนอาจจะได้มานั่งอยู่ในตรงนี้ซึ่งได้ตั้งใจมากเลยว่าที่จะได้เห็นทุกคนอ่ะเป็นแบบนั้นจริงๆและในทุกๆปีเราก็มีคนที่พัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นสำเร็จขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะดังนั้นถ้าวันนี้เราคือคนนึงเลยนะที่มองว่าเฮ้ยฉันถึงเวลาแล้วแหละที่ตัดสินใจแล้วว่าฉันต้องสำเร็จให้ได้
อืม ค่ะ
เอาจริงกับตัวเองละ
อืม
ขอเป็นตัวจริงของความสำเร็จสักทีนะต้องมางานนี้
อา
เพราะงานนี้จะให้คุณเป็นตัวจริงของความสำเร็จ
บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ
นะคะ อืม
ก็
ใช่
ซี เอฟ นะคะ สอง สองเก้าศูนย์ศูนย์มานะคะ
สองเก้าศูนย์ศูนย์ใช่ก็จะเป็นการอาจะซื้อตั๋ว
ใช่
ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยมีจำนวนจำกัดแค่แปดสิบแปดที่เท่านั้นถ้าหากว่าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
เนี่ย สองพันเก้าร้อยถ้วนหรือว่า สองพันเก้าร้อย
เขาพิมพ์
สองพันเก้าร้อยถ้วนใช่ไหมอ๋อสองพันเก้าร้อยถ้วนขอโทษทีนะ
เก้าร้อยถ้วนค่ะ
ซี เอฟ สองพันเก้าร้อยถ้วนมีจำนวนจำกัดเพียงแค่แปดสิบแปดที่เท่านั้นตอนนี้ไม่แน่ใจว่าขายไปเท่าไหร่แล้วแต่ว่าจำกัดแค่แปดสิบแปดที่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ สองพันเก้าร้อยถ้วนและถ้าหากว่าตั๋วราคานี้ขายหมดนะก็จะปรับเป็น
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย
อา
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ สามพันเก้าร้อย
ก็ต้องบอกว่าราคานี้ก็คือจะเป็น จริงๆเป็นแค่ค่าสถานที่แหละเนาะ
ใช่
แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่ม
ค่าสถานที่อาหารใช่บุฟเฟ่อ่ะ
คืออย่างที่บอก
กินบุฟเฟ่ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม
คือจัดเต็มอยู่แล้ว แล้ว
ใช่ที่ Impact แล้วมีคอนเสิร์ตด้วย
แล้วมีพี่ขุนเขา แล้วมีคอนเสิร์ตด้วยทุกคน
<laughs>
แล้วมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบ แบบคอนเสิร์ตแบบใครไม่รู้ คือเอ่ยชื่อไปทุกคนรู้จัก เราพูดได้หรือยัง
อ่าปีนี้ปีนี้พูดได้อ่ะปีนี้เป็นพี่ตู่ภพธร
อ่าพูดได้เลย เนี่ย ทุกคน
ใช่ เพราะปีที่แล้วแบบปีก่อนที่เราจัดคนก็แบบว่าทำไมอาจารย์เต้ไม่บอกว่าแบบโหคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ปีนั้นพี่บอยพีชเมเกอร์ปีนู้นเอ่อใครมาแล้วแบบ
อ่าค่ะ อา ไอซ์
อ่าไอซ์โอใช่เลย
ใช่ไหม มีหลายคนมาก
มีหลายคนมากใช่ก็นั่นแหละปีนี้ก็เป็นพี่ตู่ภพธร
อืม
ซึ่งกำลังฮอตอยู่แล้ว
ใช่ ทุกคน แล้ว แล้วคิดดูว่าบัตรนี้ก็คือเป็น เป็นเพื่ออยากให้ทุกคนแบบจ่ายแค่ค่าสถานที่แล้วมาเจอกันจริงๆ
มามาจอยกันมาจอยกัน
เนาะ เพราะว่าค่าอาหารค่าคอนเสิร์ตพี่ขุนเขาก็โคตรคุ้ม แล้วยังมาเจออาจารย์เต้ยและทีมโค้ชทุกคนอีกนะคะก็หวังว่าทุกคนที่ต้องการเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีให้แก่กันเนี่ยจะมาเจอกันเนาะ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่จริงๆเราจริงๆแล้วเรา สร้างพื้นที่เพื่อทำให้พวกเราได้มาเจอค่าเฉลี่ยที่ดีด้วยกันในงานนี้ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนที่รู้ตัวว่าต้องการประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนสำเร็จเนี่ย
อืม
มาเจอกันแน่นอนในงานนี้ เพราะว่างานนี้เป็นงานรวมตัวของคนสำเร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะอาจารย์ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.